สวัสดีครับพบกับลุงเอ็กพาแซบเช่นเคยนะครับเสียงสูงนิดๆนะครับวันนี้ อ่าวันนี้ลุงเอ็กจะมาแกงปลาไหลครับผมหรืออ่อมปลาไหลนะครับหรือหมกหม้อเลยครับ นี่ครับปลาไหล หั่นเรียบร้อยครับผมล้างทำความสะอาดแล้วนะครับใส่ลงไปในหม้อเลยครับ ก็จะมีใบกะเพรานะครับใบกะเพราม่วงนะครับ วันนี้จะไม่ใช้ใบนางรักนะครับเพราะมันเป็นแกงปลาไหลครับผมจะใช้ของเผ็ดแซ่บนะครับคือใบกะเพราแทนนะครับ ก็มีเม็ดพริกไทยอ่อนดอกขาครับผมมะเขือพริกใบมะกรูดแล้วก็ ผักชีลาวครับผมมีผักแค่นี้ครับผมมีแค่ไหนก็ใส่แค่นั้นนะครับแกงแบบง่ายๆครับผม นี่พริกแกงโขลกไว้แล้วครับผมข่าตะไคร้กระเทียมหอมพริกสดพริกแจวนะครับ พริกแห้งปนกันครับผม นี่ครับขาดบ่ได้ครับผม ปลาร้าครับผม หอมมากครับเป็นจะแซ่บหลายครับผม สูตรนี้ทำง่ายๆนะครับนี่ครับลุงแอ๊กจะใส่พริกแกงลงไปเลยครับที่เราตำไว้นะครับใส่ลงไปครับ แกงได้หลายแบบนะครับแล้วแต่ ความถนัดของใครของมันนะครับ ใส่ลงไปครับผม สูตรนี้จะปรุงไปเลยนะครับนี่ครับ ของแซ่บของนัวใส่ลงไปครับผม ใส่ลงไปครับใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หน่อยก็แซ่บหลายคือเก่าครับผม ตามด้วยเกลือเล็กน้อยครับผมใส่เกลือลงไปด้วยนะครับ ใส่เกลือนิดเล็กน้อยครับผมมันจะแซ่บลึกแซ่บนัวนะครับ ตามด้วยรสดีครับผมเล็กน้อยนะครับ สมัยนี้สะดวกสบายครับผมสมัยก่อนไม่มีครับรสดี สมัยนี้มีก็ต้องใส่ครับผมเพราะมันแซ่บนัวขึ้นนะครับ ขาดไม่ได้เลยครับผมแกงอ่อมนะครับ นี่ครับ โอ้ยสวรรค์ประแดกด้วยพี่น้อง หยอดน้ำลงไปหน่อยครับผม เพิ่งเติมน้ำปลานะครับพอเราใส่เกลือใส่รสดีไปแล้วเดี๋ยวเค็ม ไม่เค็มเราเติมได้ครับผมปรุงไปเลยครับใส่ลงไปครับ เมื่อปรุงเสร็จเรียบร้อยครับผมเราก็ตั้งเตาแก๊สเลยนะครับ อันนี้จะบอกเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะครับเผื่อบางคนไม่รู้เรื่องนะครับเเราต้องก่อนจะแกงนะครับเราต้องนี่ครับ จุดแก๊สก่อนนะครับ เอาคือปติดแล้วบัดนี้โอ้ติดแล้ว ถ้าเราไม่จุดแก๊สนี่รับรองว่าแกงบ่ได้นะครับเด้อพี่น้อง เสร็จแล้วครับผมตามด้วยนี่ครับ น้ำล้างครกนะครับนี่ครับแซ่บบ่แซ่บอยู่ตรงนี้แหละครับใส่ลงไปครับผม อย่าเพิ่งคนนะครับในระหว่างนี้ก็เปิดไฟเร่งไฟให้เดือดสักหน่อยครับผม อ่า เมื่อน้ำเริ่มเดือดนะครับเราก็ทำการโคเลโคเลครับผมให้เข้ากันเช่นเคยครับ ค่อยๆคนนะครับเดี๋ยวมันสิฟงใส่ตานะครับมันฮ้อนนะครับ นี่ครับแล้วก็ปล่อยให้มันเดือดต่ออีกสักหน่อยครับผม อ้าวเริ่มเดือดแล้วครับผมหอมมากครับผมตอนนี้ สุดยอดครับผม ปลาไหลสดๆนะครับ โอ้โห เป็นตาแซ่บหลายพี่น้อง อ่าเมื่อสุกสัก เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเราก็เอามะเขือลงครับผม ผักมีแค่ไหนก็ใส่แค่นั้นนะครับ ปล่อยให้มะเขือสุกสักหน่อยครับผม อ่าเมื่อรสชาติได้แล้วครับผมนัวแล้วครับผมแซ่บครับผมนัวน้ำปลาร้านะครับโอ้ยเราก็ใส่นี่ครับ ลงไปครับมะเขือก็ใกล้จะสุกแล้ว นี่ครับดอกข่าครับผม แล้วก็พริกไทยอ่อนครับใส่ลงไปครับ พี่น้องเอ้ยขนาดยังไม่เสร็จนะครับเนี่ยหอมอุยหุยมาเตะหูดังแมบแมบลุงแอ๊กพาแซ่บอีกแล้วครับผม เมนูนี้กินกับข้าวสวยก็อร่อยข้าวเหนียวก็แซ่บครับเฮ้ย รับรองว่ารสชาติเจ้มจนเช่นเคยครับผม ปล่อยให้เดือดอีกสักหน่อยครับผม ให้ดอกข่าสุกสักหน่อยนะครับ อ่าดอกข่าก็ใกล้จะได้แล้วครับมะเขือก็สุกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวลองโคเลโคเลเบิ่งก่อน ปาดหอมอุยหุยเลยพี่น้องเอ้ย หอมน้ำปลาแดกครับผม นี่ผักไม่เยอะนะครับผักยังไม่ครบนะครับขาดหลายอย่างเลย แต่ ไม่ได้ไปตลาดครับผมมีอะไรก็ใส่นั้นดอกข่านี่ก็ไปลักขับมาข้างทางครับไม่ได้ซื้อหรอก ลักข้างบ้านเขาข้างทางนะครับเขาไม่กินก็เลยไปเก็บมานะครับ สีสันพี่น้อง สุดยอดครับผม สุดท้ายแล้วก็ท้ายสุดครับผม สุกเรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ใบกะเพราม่วงลงไปนะครับ แล้วก็ผักชีลาวครับผมใส่ลงไปให้มันโงยตุ๊บลงไปในหม้อเช่นเคยครับ เสร็จแล้วครับผม แล้วก็ทำการโคเลโคเลอีกครั้งครับผม นี่ครับ โอ้โหหอมมากๆครับผมหอมผักชีลาว อ่าลุงแอ๊กใช้ใบกะเพราแทนใบนางรักนะครับเพราะมันเป็นแกงปลาไหลครับผมก็ต้องใช้ของเผ็ดร้อนนะครับดับคาวนะครับ นี่ครับเป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ คลิปนี้ทำตามลุงเอ็กพาแซบได้นะครับ ก่อนอื่นก็ขออภัยผู้ที่ไม่กินปลาไหลนะครับ แล้วแต่ความชอบนะครับเนาะ เสร็จเรียบร้อยครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับผม